สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่นมาแต่หาปลาเด้อนี่เด้อ อืม อืม ซุมงานเรา
โอ้กินมันคือคือแท้
มาไปถึงทุเรียนมากจนเขาบ่ให้ขึ้นรถแท็กซี่เนาะมื้อน่ะ
เอาเอาไปแช่ตู้เย็นมันบ่แซ่บบ่วะ
โอ้ แซ่บ
แช่ช่องฟิตเลย
อืมแซ่บเลย
เดี๋ยวมื้อ
โอ้ ได้หลายเว้ย
มื้อหน้าสิซื้อจัก คู่หนึ่งมาแช่ แช่ให้มันแข็งๆคู่คู่หนึ่งก็กินบ่เบิดแล้วคนเดียว
ซื้อ อืม บ่ว่าดอก ให้ซื้อซื้อเป็นลูกดีกว่าให้เขาผ่าให้
มันจั่งแซ่บ
แต่ว่ามื้อนี้แม่นมื้อนี้มันบ่มีลูกลูกมันมีแต่ลูกเขียวๆนะเจ้าของเลย อยากได้ลูกนี้ออกเหลืองๆแหน่
เอามาดูเขียวๆข้างในมันสุกบ่สุกบ่
มันแข็งแข็งแล้วมันก็สิกินแบบ กินมันแห้งมันแห้งนะบ่มัก นี่มาเบิ่งปลาเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปหาปลามานี่ เพิ่นสิเฮ็ดหมุดหมัดกินมื้อแลง เบิ่งเด้อนี่คนไปหาปลานี่ เบิ่งหน้าเลาไว้เด้อพี่น้องเด้อเลานี่มักตั๋วคนแท้ๆได้เลา
นะเอา
เลานี่ตั๋วผู้หญิงมาหลายคนได้เลานี่เบิ่งเลาก็คักเลยนี่
ตัวได้ไร ฮะ
เลาตั๋วไปนอนนำเขานี่แหล้ว
โย่ ตัวท่านแท้เหรอ
ตั๋วเที่ยวหนึ่งนี่พันสี่พันห้าพู้นเดะเลาก็ได้ นี่เบิ่งเด้อนี่เลามาแต่หาปลาเลาก็หาอยู่หากินเป็นได้เลานี่เลาเก่งทุกอย่าง เลาตัดผมก็เป็น เป็นทุกอย่างนะเพิ่นนี่
ไปไหนได้จักโมง
คือบ่ชวนแหน่ว่าสิไปนำวะโอ้ย
เป็นได้ไงโอ้
แล้วก็เที่ยวอะไร
ไปบ่มื้ออื่น
คือหน่อยๆอะ
มันบ่ได้ลาย ไม่ได้ไปได้ลายนะเพราะได้มาฝากพี่ฝากน้อง
ไปบ่มื้ออื่นสิไปนำ
ไม่ได้ อุ้ยไม่โอ้ตัว
บ่ คันไปสิไปนำหั้นดอก นี่เนาะพี่น้องทีมงานเพิ่นมาแต่หาปลา
แม่นปลาแอนปลาซิว ร้อนนะบ่บัดนี้
จอนเอาตัว
<laughs> มองปลาซิวเลานั่นเด้
นี่ว่าเอานี่ว่าสอน
เอ้เราก็มาจากตลาดเนาะ เราก็บ่ได้อิสังดอกพี่น้อง เราก็สิกินแบบง่ายง่ายอยู่ง่าย ได้บักเงาะมา กับบักทุเรียนนี่แหละทุเรียนก็สามคู่กินไปแล้วคู่หนึ่ง คู่ครึ่งนี่แหละ ก็โอ้ เปิดตลาดมาได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆโลดแหล้วนี่ โอ้ โอ้แซ่บๆโลด เหลือสองคู่กินไปแล้วอันหนึ่งพี่น้อง แซ่บๆ มาเบิ่งปลาก่อน
โอ้ยอยู่ห่างเลย
โอ้นี่ก็ปลาซิวแล้วเนาะ
ชิวไม่ไกล
โอ้นะ
โอ้ปลาซิวเราหมกมื้อนี้เนาะโอ้ปลานิลเนาะก็ได้
เราก็ต้องตี
นี่เบิ่งหน้าเราเด้อนี่คนสิมาหาปลา
มา โอ้เห็นซูมเบิ่งคักเลยเนาะ
นี่กับผู้หนึ่งนี่ นี่
ซูมเบิ่งคักแท้เหรอ
โอ้เพิ่นนี่หากินหมานเด้อเพิ่นนี่ โอ้มื้อแลงเหงาเด้อเจ้า ว่าผู้หนึ่งไปดะ
คือหอมแท้เหรอทุเรียน
ฮะ
ทุเรียน
หอมบ่
ทำไมกันกินดิ
<laughs> มาเตะมาเตะปะ บ่ดิอย่าเว้าอีดีหอมคือหมิ่น
หอม
บ่
เออสั้นเป็น
เออเพิ่นเหม็น โอ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังได้กินเนาะเพิ่นเนาะ แล้วสิลงมาฝากท้องนำเพิ่นแล้ว
ปากคนยังมันกิน
โอ้หมอนั่นกินอิ่มแล้วก็นอนเลยหมอนั่น ไปเอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาส่ำนี้แหละบรรยากาศ ยามแลง อยู่ในกรุงเทพเนาะพู้น พู้นตะเว็น อยู่ตึกสี่ชั้นพู้นใดเราก็ได้ ไปไปไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย